วันนี้ไทยรับมือฝน51จังหวัดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเตรียมไถนาฮุดลงนาฝนชุดใหม่จะมาแล้ว 26 เมษายนถึง 4 พฤษภาคมนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิพรลุงลาใจทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนในช่วงเที่ยงซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝน 51 จังหวัดรวมถึงแนวโน้มฝนฟ้าคะนองชุดต่อไปที่จะเริ่มเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมซึ่งมีความแปรปรวนของลมในช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับคาดว่าในเดือนหน้าพฤษภาคมก็จะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในบางพื้นที่ก็เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาแล้วจากที่พื้นที่ที่มีความแห้งแล้งในช่วงนี้ก็เตรียมในด้านของการไถนาเพื่อแปรสภาพนาเอาไว้ก่อนนะครับเตรียมไถนาฮุดเอาไว้เพื่อที่จะแปรสภาพนาและเตรียมการในการหว่านไถที่จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนหน้าพฤษภาคม 2568 ในบางพื้นที่ที่เป็นนารุ่มก็เริ่มมีการหว่านไถกันแล้วนะครับส่วนพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองในปีนี้ก็ยังรอฝนเพื่อที่จะไถนาฮุดกันต่อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับฝนที่ตกก็จะได้จากด้านของลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมซึ่งลมก็ยังมีความสวิงตัวอยู่นะครับพัดจากบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อนนะครับบางส่วนก็จะกระจายกลุ่มฝนเข้าภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงภาคอีสานและภาคเหนือ ดังนั้นนะครับการที่ลมที่จะพัดนำความชื้นเข้ามาก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ที่มีด้านของความชื้นสะสมบวกกับบริเวณพื้นที่ดังกล่าวถ้าบริเวณพื้นที่ไหนที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมและร้อนจัดจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมซึ่งนะครับก็จะมีโอกาสที่จะเกิดในด้านของพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองนอกจากพายุฝนฟ้าคะนองแล้วนะครับก็จะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ซึ่งในช่วงนี้ก็ยังมีความแปรปรวนของสภาพอากาศอยู่นะครับมีลมใต้เป็นอีกกระแสหนึ่งลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมนำความชื้นเข้ามาปกคลุมแต่ในด้านของลมก็ยังไม่แน่ทิศนะครับเพราะยังไม่ได้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในช่วงนี้ก็อาจจะมีด้านของความแปรปรวนของสภาพอากาศให้เห็นกันบ่อยครั้งในช่วงนี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจและเตรียมการป้องกันรวมถึงระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงสัตว์เลี้ยงและในด้านของการออกนอกบ้านก็ไม่ควรที่จะสวมใส่เครื่องประดับรวมถึงสื่อนำไฟฟ้าทุกชนิดที่อาจจะเกิดในด้านของฟ้าผ่าได้นะครับงดใช้เครื่องมือสื่อสารรวมถึงนะครับถ้าเกิดกลางร่มก็ป้องกันในด้านของยอดร่มที่เป็นโลหะป้องกันการถูกฟ้าผ่าได้นะครับ รวมถึงแนวโน้มที่จะมีในด้านของฝนฟ้าคะนองเข้ามาสำหรับชาวไร่ชาวนาที่จะต้อนวัวต้อนควายออกไปบริเวณพื้นที่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนา ถ้าหากในด้านของสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย เสี่ยงต่อการเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง หรือพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ก็ให้รีบต้อนวัวต้อนควายเข้าคอกนะครับ รวมถึงในด้านของเจ้าตัวก็ต้องรีบเข้าบ้านปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ป้องกันในด้านของลมกระโชกแรง พัดพาเอาเศษกิ่งไม้ รวมถึงเสาไฟฟ้า รวมถึงในด้านของต้นไม้ที่เกิดการหักโค่น เศษกระจก รวมถึงหน้าต่างที่เกิดการแตกหักได้รับอันตรายได้นะครับสำหรับผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะบริเวณพื้นที่ถนนก็ต้องรีบนะครับ ถ้าหากจะเกิดเหตุการณ์พายุฤดูร้อนขึ้นนะครับ ก็ขอให้หยุดชะลอในด้านของการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ เพราะเสี่ยงอันตรายไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ล้มทับ เสาไฟฟ้าล้มทับ รวมถึงในด้านของสังกะสีที่จะปลิวมาตกทำให้เกิดอันตรายได้รับบาดเจ็บต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับในช่วงนี้ เตรียมการเฝ้าระวังความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรกันนะครับ ช่วงนี้ทั่วไทยยังคงต้องเฝ้าระวังในด้านของพายุฤดูร้อน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยอยู่นะครับ โดยเฉพาะในเดือนเมษายน เป็นเดือนที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และในบางวันสภาพอากาศก็จะมีความแปรปรวน มักจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นบ่อยครั้งในช่วงนี้นะครับ เพราะอยู่ในช่วงของฤดูร้อนก็จะเกิดพายุฤดูร้อนเป็นบางช่วง ซึ่งจะมีทั้งฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงหรือฟ้าผ่า และมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่โดยในวันนี้ 20 เมษายน ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดนะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบนเนื่องจากมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่ง เนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว สำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ เนื่องจากทิศทางลมมีความแปรปรวน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองบริเวณทะเลอ่าวไทยและอันดามันจะมีคลื่นสูง 2 เมตรหลังจากนั้น 21-25 เมษายน ประเทศไทยตอนบนอากาศจะร้อนโดยทั่วไป ร้อนจัดบางพื้นที่และฝนจะลดลงนะครับ ลดลงในที่นี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนเกิดขึ้นนะครับ ก็จะยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่อยู่นะครับ สำหรับภาคใต้เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนอง บางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ส่วนคลื่นลมบริเวณที่มีฝนก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับเนื่องจากหย่อมความร้อนปกคลุมไทยตอนบนและมีลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะมีกำลังค่อยๆอ่อนลงนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ ส่วนภาคใต้เฝ้าระวังฝนตกหนักฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนชาวเรือทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนไว้ตลอดทั้งช่วงนะครับ ในระยะนี้แนวของดวงอาทิตย์เลื่อนขึ้นมาตั้งฉากประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยเฉพาะวันที่มีเมฆน้อยนะครับ และฝนน้อย ดังนั้นขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกลางแจ้ง ประกอบกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานนะครับ ป้องกันโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 20-21 เมษายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อน ฝนร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 20-27 องศา สูงสุด 34-39 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางแห่ง จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา สูงสุด 35-40 องศา ลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางแห่ง นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา สูงสุด 37-40 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อน ฝนร้อยละ 20 ส่วนมากตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศา สูงสุด 36-38 องศา ลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา สูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันตก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา สูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ